สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งตรงกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายอนุระกุมาระทิสานายเก ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา กรุงโคลัมโบ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวศรีลังกามีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดระยะเวลากว่า 7 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ประเทศไทยและศรีลังกามีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดแนบแน่นเสมอมาซึ่งเป็นมิตรภาพที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่างรากลึกในความศรัทธาทางศาสนาและมรดกทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ประเทศไทยขอร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศแสดงความยินดีต่อความสำเร็จของศรีลังกาในการฟื้นฟูความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและการกลับคืนสู่การเติบโตอย่างเข้มแข็ง และเชื่อมั่นว่าการดำเนินการของความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกากำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีอย่างเต็มศักยภาพข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและศรีลังกาจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างและกระชับความเป็นหุ้นส่วนในกิจการทุกด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบอาเซียนศรีลังกาโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวความร่วมมือทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมทำให้มั่นใจได้ว่าจะนำความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่านเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา 9:21 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดภูมินทร์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านทรงนำผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ไปทัศนศึกษาเยี่ยมชมศาสนสถานทั้งนี้ตามพงศาวดารเมืองน่านพระเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์เจ้าผู้ครองนครน่านได้สร้างวัดภูมินทร์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2139 เดิมชื่อวัดพรหมินทร์ตามพระนามของพระองค์โดยเป็นวัดราชมีลักษณะพิเศษคืออุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมทรงจตุรมุขหนึ่งเดียวในไทยที่รวมอุโบสถวิหารและเจดีย์ประธานเข้าไว้ในอาคารหลังเดียวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมล้านนาที่หาดูได้ยากมีนาคสะดุ้งใหญ่2ตัวเทินอุโบสถไว้ แผนผังภายในเป็นรูปกากบาทสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อจำลองศูนย์กลางจักรวาลตามคติไตรภูมิประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยประยุกต์ล้านนาจำนวน4องค์หันพระพักตร์ออกสู่ประตูทั้ง4ทิศเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนามว่าพระพุทธมหาพรหมอุดมสักยมุนีเป็นพระประธาน วัดภูมินทร์ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปี 2410 โดยพระเจ้าอนันตวรฤทธิเดชสันนิษฐานว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือหูบแต้มน่าจะวาดขึ้นในช่วงนี้เป็นเรื่องราวชาดกในพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น3ส่วนคือพุทธประวัติคันธนะกุมารชาดกและเนมิราชชาดก วิถีชีวิตความเป็นอยู่และตำนานพื้นบ้านของชาวเมืองน่าน โดยมีภาพที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายคือภาพปู่ม่านย่าม่านผลงานของหนานบัวผันจิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อเป็นภาพชายหญิงกำลังกระซิบสนทนากันได้ฉายาว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก วัดภูมินทร์ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติโดยกรมศิลปากรเมื่อปี 2478 อีกทั้งภาพวัดยังเคยถูกพิมพ์บนธนบัตรใบละ1 บาทด้วย นอกจากนี้ในปี 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับวัดภูมินทร์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ปัจจุบันมีพระครูสิรินันทวิทย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์10 รูปและสามเณร15 รูป โอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรเส้นทางศิลปวัฒนธรรมจังหวัดน่านระยะทาง 888 เมตรมีนายบรรทูลล่ำซำกราบบังคมทูลรายงานประวัติความเป็นมาของสถานที่สำคัญตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านอาทิวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารศูนย์การเรียนรู้นันทศิปาคารวัดกู่คำประตูชัยเมืองน่านสวนศรีเมืองพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านและศาลหลักเมืองน่านสะท้อนถึงอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนเมืองน่านสู่สายตานานาชาติได้อย่างงดงาม ทั้งนี้ในปี 2568 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศให้จังหวัดน่านเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านนับเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เวลา 14:19 นาทีทรงนำผู้ที่รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมโรงพยาบาลน่านอำเภอเมืองน่านซึ่งเริ่มให้การตรวจรักษาประชาชนมาตั้งแต่ปี 2499 เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับทุติยภูมิขนาด 557 เตียงปัจจุบันมีแพทย์ครบทุกสาขาและบุคลากรรวมประมาณ 2,000 คนให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 2,100 รายต่อวันและผู้ป่วยในกว่า 41,000 รายต่อปีโดยมีอัตราการครองเตียงเฉลี่ยสูงถึงร้อยละ 90.75 ทั้งนี้มูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลลดการส่งต่อผู้ป่วยที่ซับซ้อนรุนแรงโดยจัดหางบประมาณจัดสร้างศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโดยยึดผู้ไปรับการตรวจรักษาเป็นศูนย์กลางโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสัพพยศิลป์ นำโดยนายเทพสิริสุขโสภาและศิลปินเมืองน่านจัดนิทรรศการศิลปะภาพวาดและภาพถ่ายหมุนเวียนตามจุดต่างๆในโรงพยาบาลเพื่อเยียวยาสุขภาพทั้งกายและใจให้ผู้ป่วยได้ผ่อนคลายจิตใจ โดยผู้สนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อซื้อภาพต่างๆเพื่อนำเงินสมทบทุนในการรักษาผู้ป่วย และนิทรรศการภาพถ่ายการบริหารจัดการภาวะน้ำท่วมใหญ่โรงพยาบาลน่านในปี 2568 ซึ่งจังหวัดน่านนับว่ามีภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งหลายหน่วยงานหลายองค์กรได้ร่วมมือร่วมใจกันจนผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดี จากนั้นทอดพระเนตรห้องอุบัติเหตุห้องฉุกเฉินซึ่งออกแบบให้มีการส่งรักษาผู้ป่วยภายในอาคารเดียวกันหรือใกล้ที่สุด เพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินได้รับการรักษาได้รวดเร็วที่สุดรอดชีวิตได้มากที่สุดเช่นมีเครื่องเอ็กซเรย์ทั้งหมดของโรงพยาบาลรวมอยู่ในห้องเดียวกันมีระบบ Trauma Fast Track สามารถนำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดได้ในเวลาอันสั้นและยังมี Burn Unit ที่รองรับผู้ป่วยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกชนิดรุนแรงที่มีความยากลำบากในการส่งต่อผู้ป่วยออกแบบห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินโดยมีคนไข้อยู่ในศูนย์กลางล้อมรอบด้วยแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ช่วยให้คนไข้ได้รับการดูแลรอบด้านในรูปแบบ 360 องศา ในส่วนของการพัฒนางานอุบัติเหตุฉุกเฉินเนื่องจากจังหวัดน่านเป็นจังหวัดชายแดนจึงใช้วิธีนำส่งผู้ป่วยทางอากาศหรือสกายด็อกเตอร์และมีเครื่องมือรักษาที่ทันสมัย มีห้องปราศจากเชื้อที่ได้มาตรฐานสากล ด้านการพัฒนาการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยซึ่งซื้อจากเงินบริจาคของประชาชนที่เป็นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในปี 2568 มีผู้ป่วยโรคหัวใจมากกว่า 300 คนทางโรงพยาบาลน่านสามารถรับรักษาได้เองอย่างครบวงจรโดยส่งต่อเพียง10%จากเดิมต้องส่งต่อรักษาทั้งหมด ภายในโรงพยาบาลได้จัดสร้างอาคารบุญยงบริรักษ์ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นเกียรติแก่นายแพทย์บุญยงวงรักมิตรอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านปูชนียบุคคลของวงการแพทย์และสาธารณสุข โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเจ้าหญิงของปวงชนจะแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาโรงพยาบาลน่านที่ผ่านมาแล้ว6 ครั้งโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่7ทอดพระเนตรการบริการสุขภาพปฐมภูมิและการสาธิตการออกกำลังกายประกอบดนตรีเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เขตเทศบาลเมืองน่าน เวลา 17:42 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระบรมธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่เมืองน่านที่มีอายุเกือบ700 ปีเป็นพระธาตุนักษัตริย์ของคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายองค์พระธาตุมีขนาดความสูง 55.5 เมตรมีลักษณะทรงระฆังแบบล้านนาที่ได้รับอิทธิพลจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยรอบองค์เจดีย์บุด้วยทองจังโกทองเหลืองผสมทองแดงตีแผ่เป็นแผ่นบางประดับด้วยลวดลายดอกบวบทางขึ้นสู่องค์พระธาตุเป็นตัวพญานาคและมีพระวิหารด้านข้างพระบรมธาตุหน้าบันเหนือประตูทางเข้าพระวิหารเป็นปูนปั้นลายหน้าเกี้ยวเอกลักษณ์ของศิลปกรรมเมืองน่านตามความเชื่อที่ว่านาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และเกี่ยวข้องกับการเกิดแม่น้ำสำคัญสำคัญหลายสายชาวล้านนาเชื่อกันว่าการได้เดินทางไปสักการะบูชาองค์พระธาตุแช่แห้งจะทำให้ชีวิตดีมีความสุขปราศจากโรคภัยต่างๆและหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าปัจจุบันมีพระราชนันทวชรบัณฑิตธรรมวัฒน์จรณธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์17 รูปและสามเณร70 รูป ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังบริเวณลานด้านหน้าวัดพระธาตุแช่แห้งในการเสวยพระกยาหารค่ำซึ่งจังหวัดน่านจัดถวายและจัดเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และแขกผู้มีเกียรติจากนานาประเทศโดยมีการแสดงจำนวน3ชุดได้แก่ฟ้อนเมืองน่านต้อนรับสู่ดินแดนถิ่นล้านนาป่าและสายน้ำแห่งสวงสวรรค์ประกอบด้วยการแสดงกลองสะบัดชัยผสมผสานกับกลองปู่จาการแสดงฟ้อนกิ่งกระราโตกลหญิงและฟ้อนนกยูงและมิวสิคอลโชว์ นอกจากนี้มีการแสดงแปรขบวนของอากาศยานไร้คนขับประกอบดนตรีชุดการเดินทางของแสงจิตวิญญาณและมรดกแห่งกาลเวลารวมทั้งการแสดงดอกไม้ไฟประกอบดนตรีจากเยาวชนโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครมีดร.พรพิทักษ์แม้นสิริรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายสุภพงษ์ชาวบาแล่นรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายชัยวัฒน์บุญชวลิตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางทัศนียาพรดวงแก้วผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย นางวนิดาคชเสนีผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่น วันนี้นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ในการนี้องคมนตรีได้มอบเข็มเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณรวมจำนวน 29 คน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่ตัวแทนผู้ป่วยในซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญไปมอบให้แก่ผู้ป่วยที่พักรักษาตัวณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนเป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิขนาด 150 เตียงให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอกระนวนและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของโรงพยาบาลใกล้เคียงจังหวัดขอนแก่นครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมหาสารคามปัจจุบันสามารถให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทาง 11 สาขาประกอบด้วยสูตินรีเวชกรรมเวชศาสตร์ฉุกเฉินกุมารเวชกรรมศัลยกรรมกระดูกและข้อศัลยกรรมทั่วไปอายุรศาสตร์รังสีวิทยาทันตกรรมจักษุวิทยาวิสัญญีวิทยาและเวชศาสตร์ครอบครัวอันเป็นงานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและทันท่วงที ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังวัดศรีจันทร์ตำบลหนองโนอำเภอกระนวนเพื่อเยี่ยมชมกิจกรรมด้านสุขภาพที่บูรณาการความร่วมมือระหว่างสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนกับชุมชน ในการส่งเสริมและลดปัญหาการเกิดโรคกลุ่ม NCD ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจการขยายผลระดับปฐมภูมิในการลดปัญหาทางสุขภาพที่ส่งผลต่อการเกิดโรคกลุ่ม NCD หรือกลุ่มโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่ติดต่อเรื้อรังแต่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมอาทิโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันในเลือดสูงโรคมะเร็งและโรคหัวใจ จากการดำเนินโครงการคนกระนวนไร้พุงและโครงการสุขภาพดีวิถีไทยเบาหวานหายได้ประชาชนได้รับความรู้และวิธีการลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่ถูกวิธีตามหลักวิชาการโดยในปี 2568 พื้นที่อำเภอกระนวนสามารถลดปัญหาการเกิดโรคในโครงการดังกล่าวได้อย่างแท้จริงนอกจากนี้กลุ่มผู้สูงวัยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขึ้นปราศจากโรคอื่นๆนอกเหนือจากกลุ่มโรค NCD อีกด้วย องคมนตรีประชุมติดตามการปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ช่วงเช้าพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังห้องประชุมนวมินทร์ดำริ1อาคารปฏิบัติการ1ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่ 5/2569 ติดตามการดำเนินงานด้านต่างๆของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากอาทิการพัฒนาแหล่งน้ำดำเนินการแล้วเสร็จ90%การส่งเสริมอาชีพภาคการเกษตรปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าร่วม227รายความก้าวหน้าโครงการโรงเรือนต้นทุนต่ำเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชคุณภาพสูง10โรงเรือนซึ่งดำเนินการแล้ว2โรงเรือนและความก้าวหน้าการดำเนินงานสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ได้ส่งเสริมการทดลองปลูกพืชภายใต้โรงเรือนและมีแผนขยายผลการปลูกพืชทั้งในและนอกโรงเรือนในระยะต่อไป เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรให้แก่ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ที่ผ่านมามีผู้เข้าเยี่ยมชมศูนย์ 488 ราย ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆในพื้นที่โครงการหลวงที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆอาทิโครงการส่งเสริมเยาวชนและกลุ่มอาชีพการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าลดของเสียและสร้างอาชีพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระบรมชนกนาถซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสามารถดำรงชีพและสร้างรายได้ ควบคู่กับการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมได้อย่างเกื้อกูล องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบทุนการศึกษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ 7 1 คนได้แก่เด็กชายสมชาติจิราพรโอภาสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านปางอุ๋งได้รับคัดเลือกเข้าเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาตั้งแต่ปี 2558 มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานแล้ว 4 คนซึ่งได้รับการศึกษาต่อเนื่องถึงในระดับปริญญาตรีโรงเรียนได้พัฒนาเด็กนักเรียนรอบด้านทั้งด้านวิชาการกีฬาคุณธรรมและจริยธรรมสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของโครงการกองทุนการศึกษาในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณภาพและมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อสังคม จากนั้นองคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนเพื่อรับฟังผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและความต้องการด้านการสนับสนุนของโรงเรียน ทั้งนี้โรงเรียนปางอุ๋งโรงเรียนบ้านปางอุ๋งเคยได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและเหตุดินโคลนถล่มจากอิทธิพลพายุคาจิกิเมื่อปี 2568 ส่งผลให้สิ่งปลูกสร้างบางส่วนได้รับความเสียหายและมีนักเรียนได้รับผลกระทบปัจจุบันได้รับการดูแลด้านการศึกษาอย่างเหมาะสมแล้ว หน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา 10 นาฬิกาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชูศักดิ์ ลิ่มสกุลและราชสกุลรพีพัฒน์นำโดยหม่อมราชวงศ์พัฒนฉัตรรพีพัฒน์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์10 รูปจากวัดสะเกษเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครที่สวดพระพุทธมนต์สวดบทถวายพรพระและสดับปกรณ์ เวลา 14:30 น.ราชสกุลบริพัตรราชสกุลฉัตรชัยราชสกุลวุฒิชัยนำโดยหม่อมหลวงอภิชิตวุฒิชัยราชสกุลจักรพงศ์นำโดยหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ราชสกุลจุฑาทุตนำโดยหม่อมราชวงศ์ดิลกวรานนท์จุฑาทุตสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและมูลนิธิชัยพัฒนานำโดยนางสุพรตรีนรินทร์มูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกรมการแพทย์นำโดยพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้มีพระสงฆ์10 รูปจากวัดราชสิทธารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครสวดมาติกาและสดับปกรณ์ เวลา 17 นาฬิกาเครือเจริญโภคภัณฑ์นำโดยนายธนินทร์ เจียรวนนท์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้มีพระสงฆ์10 รูปจากวัดสมนัตวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครและวัดนรนาถสุนทริการามเขตพระนครกรุงเทพมหานครสวดมาติกาและสดับปกรณ์ และเวลา 19 นาฬิกาบริษัทปราสาททองโอสถและบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนำโดยแพทย์หญิงปรมาภรณ์ปราสาททองโอสถและบริษัท BDMS Wellness Clinic นำโดยนายแพทย์ตนุพลมิรุณหการุณได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร4 รูปและวัดมหาธาตุอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี4 รูป คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิเทศบาลตำบลน้ำอ้อมจังหวัดขอนแก่นเทศบาลตำบลบุดีจังหวัดยะลาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคณะนักศึกษาวปอ 2547/2569 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพพระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพไว้เป็นที่ระลึกโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ